สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผม SALVIA the Magician วันนี้ผมจะมาเล่นเกมร่วมกันกับคุณผู้ชมนะครับ เกมนี้มีชื่อว่าเกมทดสอบคนความจำดีที่สุดในโลกนะครับ ผมเคยเล่นให้คุณผู้ชมดูไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ กติกาคือผมจะมีไพ่ สำรับหนึ่งนะครับ52ใบครบนะครับ ผมจะสับไพ่นะครับ และผมจะเปิดไพ่ทั้งหมดนะครับ ที่ผมสับสุ่มได้นะครับ แล้วก็จำเอานะครับ จำเอาทีละใบนะครับ ผมจะจำแล้วก็ บอกขานชื่อไพ่นะครับ จะบอกทั้งเลขดอกแล้วก็ตำแหน่งนะครับ ทั้ง52ใบอย่างแม่นยำนะครับ ครั้งนี้ จะพิเศษกว่าครั้งที่แล้ว คือผมจะปิดตาเล่น นะครับ โดยผ้าดำนี้ผมจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีแต่คุณผู้ชมเท่านั้นที่จะรู้ว่าไพ่ใบที่ผมขานไปนั้นถูกหรือไม่นะครับ และเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงต้องปิดตาด้วยนะครับ เดี๋ยวสิ ขอจำก่อนนะครับ <laughs> ยังปิดไม่ได้นะครับ ตอนจำต้องเปิดตา นี่คือไพ่ที่ผมสับแรนดอมได้นะครับ มันต้องใช้ดวงเหมือนกันนะ บางที ไพ่มันออกมาจำยากนะครับ บางทีก็จำง่าย ผมขอใช้เวลาจำสักประมาณ5ชั่วโมงนะครับ นานไปเอาครึ่งนาทีพอนะครับ เริ่ม บางจุดมันก็จำยากมากเลยนะ บางจุดก็จำง่ายนะครับ ผมคิดว่าผมจำได้หมดแล้วนะ โอเคนะครับ อย่างที่ผมบอกครั้งนี้ผมจะปิดตาเล่นนะครับ ครั้งที่แล้วผมไม่ได้ปิดตา แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกท้ายคลิปว่าทำไมนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องราวดีๆ นะครับ ห้ามพลาด หลังจากที่ผมเล่นจบแล้วนะครับ รวมถึงจะมาสอนด้วยนะครับ วิธีการ จำนะครับ อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมได้เรียนไปแล้ว คุณผู้ชมจะสามารถจดจำข้อมูลได้นะครับ ไปจนวันตายเลยนะครับ สามารถที่จะเอาไปใช้จำข้อสอบนะครับ หรือว่าจำข้อมูลอะไรที่จำยากๆได้นะครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนเราจำได้เยอะแยะเลย พวกที่เรียนหมอเรียนแพทย์ จำตำราได้ยังไงเยอะแยะนะครับ แล้วก็พวกที่เด็กเรียนเก่งๆเขามีเคล็ดลับช่วยจำนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับ รับรองเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับ เอาละ ผมจะขานชื่อไพ่แล้วผมก็จะเปิดให้ดู แต่ครั้งนี้จะมีแต่คุณผู้ชมเท่านั้นที่เห็นว่าไพ่ที่ผมขานไปถูกต้องหรือไม่นะครับ ตัวผมไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นช่วยผมดูด้วยนะครับ นะสำหรับไพ่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องคลำดูก่อนนะ ผมมองไม่เห็นแล้วนะครับ ใบแรก ระหว่างที่ผมพามไปผมลืมหมดแล้วนะครับ ไอ้ <laughs> ที่จำมาเมื่อกี้นี้ ใบแรก S ข้าวหลามตัดนะครับ ช่วยผมดูด้วยนะครับว่าถูกไหม แจ็คดอกจิก แจ็คข้าวหลามตัด ควีนโพธิ์ดำ3ดอกจิก2ข้าวหลามตัด คิงโพธิ์ดำ9โพธิ์แดง4ดอกจิก7โพธิ์แดง8โพธิ์ดำ ช่วยดูด้วยนะครับไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ2ดอกจิก คิง คิงโพธิ์แดง เอสโพธิ์ดำ ใบนี้จำง่ายนะครับ5ข้าวหลามตัด10ข้าวหลามตัด6 5ข้าวหลามตัด10ข้าวหลามตัด6โพธิ์ดำ7โพธิ์ดำ7ข้าวหลามตัด ควีน ดอกจิก8โพธิ์แดง2โพธิ์ดำ เอ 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 อะไรวะ เอ ครั้งที่แล้วก็เล่นแบบนี้นะครับกลัวคุณผู้ชมเบื่อไง เอ เอโพธิ์แดงนะครับ แล้วก็ เอ ดอกจิกนะครับ5ดอกจิก2โพธิ์แดง6โพธิ์แดง3ใบเนี้ยดอกเดียวกันหมดเลยนะครับ ควีนโพธิ์แดง 4โพธิ์ดำ10โพธิ์แดง8ข้าวหลามตัด10ดอกจิก4โพธิ์แดง5โพธิ์ดำ5โพธิ์ดำแล้วก็ควีน เอาละสิควีนสีแดงควีนข้าวหลามตัด ควีนข้าวหลามตัด นะ3โพธิ์ดำ9โพธิ์ดำ6ข้าวหลามตัด ตรงนี้มันข้าวหลามตัด3ใบ คิงข้าวหลามตัด9ข้าวหลามตัด คิง ดอกจิก ใช่ป่ะไม่รู้ช่วยดูด้วยนะครับที่พูดมา คิงดอกจิกแล้วก็3ข้าวหลามตัด3ข้าวหลามตัดแล้วก็8ดอกจิก3โพแดง6ดอกจิก4ข้าวหลามตัด7ดอกจิก ตรงนี้ไม่มีความเชื่อมโยงกันเลย ต้องจำเอาอย่างเดียว7ดอกจิกแล้วก็ แจ็คสีแดงแจ็คโพแดง5โพแดง แจ็คโพดำ 9ดอกจิก ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายจริงๆใบที่52 10โพธิ์ดำครับ ผม มองไม่เห็นแต่ผมมั่นใจว่า ถูกหมด ก่อนอื่นผมจะอธิบายก่อนว่าทำไมครั้งนี้ผมถึงต้องปิดตาเล่นผมเล่นเกมนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทำเป็นคลิปลงทั้ง YouTube แล้วก็ในเพจ SALVIA the Magician นะครับ มี ผู้ชมที่ รู้ว่าผม จำเอาจริงๆก็มีนะครับแต่ว่ามีหลายคน นะครับที่เข้าใจว่าผมไม่ได้จำนะครับเข้าใจว่ามันเป็นไพ่พิเศษ นะครับแล้วมันมีเลขดอก อะไรอยู่ข้างหลังนะครับแล้วผมดูเลขดอกนั้นมโนไปแบบนั้นนะครับบางคนมโนหนักกว่านั้นเข้าใจว่ามีคน บอกบทผมทั้งๆที่ไพ่มันก็สับแล้วผมคลี่ดูใครมันจะมาบอกได้นะครับมีแต่ผมคนเดียวเท่านั้น ที่รู้ตำแหน่งไพ่ชุดที่สับไปแล้วนะครับอยู่ตรงหน้านะครับ บางทีเดาแล้วมันแบบมันไม่ make sense มากเลย <laughs> แต่ว่าไอ้ที่คิดว่าเป็นไพ่พิเศษแล้วก็อะไรแบบนั้นน่ะ ผมรู้ว่าจะต้องมีคนคิดแบบนั้นนะครับซึ่งไปว่าเขาไม่ได้ อีกนั่นแหละนะครับเหมือนกลแปดเซียนข้ามสมุทรแล้วก็อะไรอีกหลายๆกลนะครับที่ผมทำมาเป็น2ชุดนะครับ ตอนที่ผมแสดงครั้งแรก นะครับผมแสดงแบบนี้ลักษณะแบบนี้ ผมเหมือนตาผมจะมองที่ตัวสำรับไพ่นะครับ ทำไมผมต้องทำแบบนั้น เพราะผมทราบว่าจะมีผู้ชมที่รู้ว่าในโลกนี้มันมีไพ่ ที่บอกดอกข้างหน้าอยู่ข้างหลังไพ่นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดผมมองแบบนี้จะต้องดักผู้ชมที่จับผิดแบบนั้นได้แน่นอนแล้วก็ดักได้จริงๆนะครับมีคนเข้าใจว่าแบบนั้นจริงๆ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วการแสดงครั้งที่แล้วเหมือนการแสดงครั้งนี้ ไม่มีผิดคือใช้วิธีจำเอานะครับซึ่งมันง่ายกว่าที่จะไปนั่งเหล่ตาดูแบบนั้นนะครับ ครั้งนี้ผมพิสูจน์แล้วถ้า ผมปิดตาผมมองอะไรไม่เห็นแน่นอนนะครับ จำเอานะมันง่ายกว่าอีกนะครับซึ่งไพ่เนี่ยมันจำไม่ยากหรอก52ใบเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าที่ยากนะคือใช้เวลานิดเดียว นะครับจำทั้งเลขดอกและทั้งตำแหน่งมันได้อย่างถูกต้องแม่นยำมันยากตรงนั้นนะครับ ไอ้52ใบ จำ52ใบเนี่ยมันไม่ยากเพราะว่า ไพ่มันมีแค่52ใบเองนะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเวลาน้อย นะครับซึ่งนั่นแหละเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าจำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นจะพูดให้ฟังก่อนว่า คนที่ ดูมายากลหรือว่าดูการแสดงอ่ะ ยิ่งชอบจับผิด ยิ่งตกหลุมพรางง่ายนะครับ เพราะว่านักแสดงทราบอยู่แล้วว่าผู้ชมสงสัยตรงไหนนะครับเพียงแค่ขุดหลุมดัก คนพวกนี้ก็พร้อมที่จะตกลงไปนะครับ หลอกคนที่ ไม่ฉลาดนะครับยังหลอกยากกว่าหลอกคนที่เข้าใจว่าตัวเองฉลาด คนที่ไม่ฉลาดเนี่ยบางทีเขาไม่รู้จริงๆนะครับเขาสงสัย เรา บอกไปบางทีเขาหายสงสัยเขาหายโง่เขาฉลาดขึ้นนะครับ นั่นไม่ใช่ความโง่นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้แต่แรกพอเขาได้รู้จากผู้รู้เขาก็ ฉลาดขึ้นนะครับแต่ กับคนที่เข้าใจว่าตัวเองรู้ ตรงนี้แหละอันตรายนะครับ เขาจะไม่ฟังใครทั้งนั้นเพราะเขารู้ว่าเขารู้แล้วนี่ไอ้ที่เขาคิดน่ะมันถูกนะครับมันก็จะฝังหัวเขาไปอย่างนั้น ความเข้าใจผิดๆจะอยู่กับเขาไปจนวาระสุดท้ายของชีวิตเลยนะครับ ก็ เป็นประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ ว่าอย่ามั่นใจ ว่าตัวเองรู้ ไปเสียทุกเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการแสดงเนี่ย ตัวผู้แสดงเองเนี่ย ก็เป็นผู้ชมคนหนึ่งเหมือนกันรู้ดีว่าผู้ชมสงสัยอะไรนะครับเพียงแค่ผม ทำในสิ่งที่คุณผู้ชมสงสัย ก็พากันมาลงนะครับ ลงหลุมนะในภาษาโซเชียลเรียกว่ากระโดดงับนะครับเหมือนกระโดดงับข่าวปลอมนะฮะ คิดว่าผมอ่านตัวไพ่นะครับจากด้านหลังนะผมแค่ทำเป็นเลตาแบบนี้นะครับ ก็มีผู้ชมเข้าใจว่ามันเป็นดอกไพ่โอ้ยมันมีดอกไพ่ข้างหลังมันเป็นไพ่แกะดอกไงโอ้กูรู้กูเคยซื้อมาเล่นอย่างนั้นอย่างนี้เด็กอนุบาลก็ทำได้เพื่อนกูก็ทำได้หลานกูยังทำได้เลย3 ขวบนะฮะ ซึ่งไม่ใช่นะครับ ใช้วิธีจำเอา ผมเคยแสดง แบบนี้นะครับในห้างก็ให้ผู้ชมสับ นะครับแต่ว่าไม่ได้ปิดตานะปิดตาเนี่ยผมเล่นที่นี่ครั้งแรกเพราะว่าผู้ชมน่ะส่วนใหญ่เขาไม่สงสัยอะไรแบบนั้นหรอกถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นคนที่ดูใน YouTube นะครับ เขามีมารยาทแล้วเขาก็ชมการแสดง เหมือนชมศิลปะเพราะมันคือศิลปะการแสดงนะครับผู้ชมแบบนั้นมีอยู่เยอะนะครับไอ้แบบที่ผมพูดน่ะมันมีอยู่น้อย แต่ก็มีนะครับ ผมดีใจที่มี มันทำให้สิ่งที่ผม ทำทริคดักไว้ ได้ผลเอาล่ะ เรื่องนั้นไม่สำคัญเท่า เทคนิคเคล็ดลับการจำนะครับเดี๋ยวผมจะสอน ถ้าคุณใช้เทคนิคนี้ คุณจะจำข้อมูลได้ไปจนวันตายอยากลืมก็ลืมไม่ลงนะครับ ลืมไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ยังจำได้อยู่เลยนะครับ คือจำมันเป็นภาพ เป็นเรื่องราวนะครับเราเรียกเทคนิคนี้ว่า mnemonic นะครับมันมีเยอะมากนะครับแต่แขนงแยกย่อยผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ ถ้าคุณจำช่วงที่ผมบอกว่า ควีนข้าวหลามตัด3โพธิ์ดำเอาช่วงนี้นะครับ ยกตัวอย่าง ควีนข้าวหลามตัด3โพธิ์ดำ9โพธิ์ดำ จำโคตรยากเลย จำโคตรยากเลยแต่ถ้าคุณจำว่าควีนข้าวหลามตัดเป็นผู้หญิงขาว ซึ่งใช่ควีนข้าวหลามตัดหมายถึงผู้หญิงขาวตัวเล็กๆน่ารักนะครับ แบนๆหน้าอกไม่มีเล็กๆน่ารักขาวๆนะ แล้วคุณจำว่า3โพธิ์ดำเนี่ยเป็นผู้ชาย9โพธิ์ดำก็เป็นผู้ชายผิวดำ3คนนี้อยู่ในห้องเดียวกันนะครับไอ้คนนี้ ยาวแค่3นิ้วไอ้คนนี้ยาวถึง9นิ้ว มันฟังดู18บวกนะครับแต่ว่าผมจำแบบนั้น ตอนที่ผมคลี่ไพ่ดูผมจำแบบนั้นจริงๆ ผมใช้วิธีนี้จำผมจึงจำได้นะครับ คุณผู้ชมบอกโหไอ้นี่มันเป็นคนแบบไหนวะมันถึงได้ใช้วิธีนี้สงสัยมันจะดูหนังผู้ใหญ่เยอะไปนะครับ คุณจะจำแบบไหนก็ได้แบบที่คุณคิดว่า แบบนี้มันจะทำให้คุณจำได้นะครับคุณไม่ต้องเลือกคุณจำของคุณเองได้เลยนะครับเนี่ยเป็นการยกตัวอย่างนะครับ อย่างมันจะมีตรงชุดหนึ่งนะที่ผมจำ นะครับเนี่ย เป็น4ใบแรกนะครับ A ข้าวหลามตัดเนี่ย ผมจำว่ามันเป็นดวงอาทิตย์นะครับไม่รู้ล่ะผมจำแบบนี้นะครับผมจำว่าเป็นดวงอาทิตย์แล้ว3คนนี้เป็นผู้ชาย2คนแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผู้ชายคนนี้นะครับ นะเป็น หญิง1ชาย2นะครับ เรียกว่าเป็นรักสามเศร้านะครับเขาเป็นแฟนกัน3คนแต่ว่า2คนนี้เป็นเพื่อนกันคนนี้แอบรักนะครับคนนี้เป็นสาวใหญ่ มันเป็นสาวใหญ่ควีนโพธิ์ดำเป็นสาวใหญ่นะครับแล้วคนนี้เป็นหนุ่มน้อย ผิวขาวนะครับแจ็คข้าวหลามตัดแล้วคนนี้เป็นคนผิวเข้มหน้าเข้มเข้มคมคม นะ3คนนี้ไปเที่ยวกันที่ชายหาด นะครับจำแบบนี้ ไม่มีวันลืมนะครับ เอาไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่มันเป็นรูปภาพ พอเรานึกถึงรูปภาพมันมาเลยข้อมูลมันมานะครับดีกว่าคุณไปนั่งท่องนั่งจำบางทีสับสนนะครับยกตัวอย่างอย่างเวลาข้อสอบออกเช่น สงครามโลกครั้งที่1เริ่มต้นเมื่อปีใดนะครับ1914แล้วก็จบในปี1918สงครามเพื่อยุติสงครามทั้งหมดแต่ว่าก็ไม่ยุติจริงๆมีสงครามโลกครั้งที่2พูดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวมันจะยาวนอกประเด็นนะครับจะพูดให้เห็นว่าข้อมูลแบบนี้บางทีเราจำไปแล้วมันสับสนตัวเลขก็มีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธี mnemonic อย่างที่ผมสอนก็คือ 19เราไม่จำเป็นตัวเลขเราจำว่าเรา919แบบนี้นะครับ14เราจำว่า14อีกครั้งเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14เอา เพลงเข้ามาใส่อะไรแบบนี้ จำง่ายขึ้นเห็นไหมครับ วิธีการเชื่อมโยงแบบนี้มันไปผูกโยงกันกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของเรานะครับยิ่งคุณมีประสบการณ์ชีวิตมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็คุณมีข้อมูล มากเท่าไหร่เนี่ย คุณจะสามารถที่จะเชื่อมโยงได้ง่ายบางทีเนี่ยเราหาจุดเชื่อมโยงไม่เจอนะครับหาแกะเชื่อมโยงไม่ได้เลยข้อมูลบางอย่างอย่างไพ่12ใบสุดท้ายเนี่ยตอนที่ผมแสดงผมบ่นออกมาเลย มันจะมีคิงดอกจิก3ข้าวหลามตัดแล้วก็8ดอกจิก ตอนที่ผมเลือกจำ ผมรู้สึกว่าจะเอายังไงกับมันดีวะ คือไม่รู้จะเอาข้อมูลอะไร มาใส่เพื่อให้จำได้นะครับผมก็เลยสร้างห้องหนึ่งขึ้นมา ในจินตภาพมีพระราชาอยู่คนหนึ่งก็คือคิงดอกจิกนะครับถือหอก3ข้าวหลามตัดมันเป็นลักษณะแหลมๆเหมือนหอกนะครับ หอก3เล่มนะครับถือแบบนี้ถือเหมือนเวลาผมแสดง กลเทียนนะครับมันจะถือ มือหนึ่ง3เล่มนะครับแล้วก็มีทหาร นะครับอยู่8คน แบบนี้นะครับ ประเด็นที่สำคัญคือ เราจะใช้เวลาจำเนี่ยไม่มาก นะครับเราจะต้องมีสมาธิที่สูง เราจะมีสมาธิที่สูงกว่าคนปกติทั่วไปได้อย่างไรปกติความจำของผมเนี่ยอยู่ในระดับที่เรียกว่าดีแต่ไม่ถึงขนาดว่า แบบดีเลิศ ชนิดที่ว่าติดอันดับโลกผมเชื่อว่าในโลกนี้มีคนที่ความจำดีกว่าผมอีกก็มีแต่สมาธิเนี่ยผมว่า ผมเหนือกว่าความจำ อย่างแรกคือคุณจะต้องไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะครับไม่ใช่ว่าไม่ดื่มก่อนที่จะมาแสดงคือต้องไม่ดื่มตลอดไปเลยนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พูดไปพูดมามันเหมือนจะไปรณรงค์เพื่อให้เลิกดื่มแต่มันเกี่ยวข้องกันจริงๆนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยคุณอย่าคิดว่าพอคุณเมาแล้วคุณ ส่างแล้วสติคุณก็กลับมาเหมือนเดิมจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับแอลกอฮอล์ค้างอยู่ในกระแสเลือด นะครับรอวันที่จะเติมเข้ามาอยู่ตลอดคนดื่มเหล้า ร่างกายมันจะเรียกร้องนะดื่มไปมากๆก็ติดนะครับ ผมเป็นคนที่เคยดื่มมาก่อน แล้วก็รู้ว่ามันทำลายสุขภาพก็เลยเลิกเลิกคือเลิกนี่คือไม่แตะเลยนะครับอะไรที่มีแอลกอฮอล์คือไม่แตะเลยเวลาใครดูรายการรีวิวจะทราบผมจะพูดเรื่องนี้อยู่เสมอเวลาผมรีวิวเครื่องดื่มนะผมจะไม่รีวิวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะผมเป็นคนไม่ดื่มนะครับ ถ้าคุณไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สติสัมปชัญญะคุณจะ ถูกพัฒนา ได้ง่ายนะครับสามารถที่จะ ฝึกมันนะครับให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอุปสรรคนะครับคุณจะไม่สามารถมีความทรงจำที่ดีถ้าคุณเป็นคนความจำดีคุณดื่มไปมันก็จะลดทอนถ้าคุณไม่ดีอยู่แล้วดื่มไปยิ่งแย่หนักขึ้นอีกนะครับ ตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมบอกไว้ไม่ได้บอกว่าให้คนที่ดื่มอยู่ที่ฟังอยู่ตอนนี้เลิกดื่มก็ให้รู้ไว้แล้วกันแล้วคุณจะ เลิกหรือไม่เลิกคุณก็คิดเอาเองนะครับผมไม่ได้ว่าจะไปจูงใจหรือไปบังคับอะไรหรอกแต่ผมบอกว่ามันเป็นเช่นนั้นความจริงนะครับ คนแต่ละคนเนี่ยมีทักษะการจำแตกต่างกันบางคนเนี่ยจดจำเส้นทางได้ดี บางคนจดจำตัวเลขได้ดีบางคนจำ พวกหน้าตา รูปพรรณสันฐานคนได้แม่นบางคนจำข้อมูลที่มันเป็นลักษณะดิจิตนะครับ พวกจดหวยอะไรพวกนี้จดแต้มดัมมี่อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวผมอ่ะเป็นคนที่จำทางไม่ค่อยเก่ง นะครับ จำได้อยู่แต่ว่าไม่ค่อยแม่นรู้สึกว่า ด้อยกว่า ข้อมูลอย่างอื่น รู้สึกได้เลยนะครับอย่างอื่นเนี่ยจะจำแม่นไม่มีวันลืมนะครับคำพูดคนหน้าตานะครับแล้วก็ข้อมูลลักษณะที่เป็นดิจิตแบบนี้นะครับ จำได้ง่ายโดยใช้เทคนิคที่ผมสอนไปแล้วนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอให้คุณผู้ชมนำเทคนิคนี้ไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับจดจำข้อสอบได้มากๆแล้วก็ทำข้อสอบได้คะแนนดีๆนะครับใครที่ทำงานแล้วก็ขอให้ ทำงานได้อย่างลุล่วงนะครับมีประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต นะครับ เราก็ขอให้ทุกคน จดจำแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตที่เข้ามานะครับส่วนเรื่องไม่ดีเนี่ย ก็ขอให้จำไว้เช่นกันนะครับจำมันให้หมดนั่นแหละนะครับทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี เรื่องทุกเรื่องที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะดีหรือไม่ก็ล้วนแล้วแต่มีค่านะครับ เรื่องดีก็จำเอาไว้ นะครับเวลาเรานึกถึงเราก็มีความสุขส่วนเรื่องไม่ดี เรายิ่งต้องควรจำนะครับ เพื่อไม่ให้เราเดินย่ำซ้ำรอยเดิมนะครับความผิดพลาดนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องจำไว้ให้ดีครับเราจะได้ไม่ก้าวพลาดซ้ำอีก ไม่ว่าเรื่องใดที่ผ่านเข้ามาในชีวิตล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่สำคัญควรจดจำทั้งสิ้นครับ